มารีโอแม่มารี ริยา มารดา นิรมนทิน แซ่สองเป็นอาจิน สมทวิน สิ้นดวงฤทัย มารีผู้ทรงศรี
พี่น้องที่รัก คุณพ่อได้มีโอกาส เดินทางไป ที่ประเทศอิสราเอล อย่างน้อย2 ครั้ง ครั้งที่2เมื่อประมาณ15 ปีที่แล้ว เวลาที่ไปประเทศอิสราเอลนั้น ก็จะมีวัด อยู่หลายวัด วัดหนึ่งที่คุณพ่อไปเยี่ยม คือวัดที่ชื่อ เป็นภาษาอังกฤษว่า Dormition Church ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือ วัดที่แม่พระหลับ วัดที่แม่พระหลับ คำว่าแม่พระหลับนั้น หมายความว่า แม่พระจะตื่น เพราะนั้นแม่พระนั้น อยู่ใน วงจรของการเกิด การแก่ อาจจะมีเจ็บบ้าง และที่สุดนั้นแม่พระได้ตาย แต่การตายของแม่พระนั้น เป็นการตายของผู้ที่ มีบุญ เป็นการตายของผู้ที่เกิดมาไม่มีบาป เพราะนั้นการตายของผู้ที่เกิดมาไม่มีบาปก็เปรียบเสมือนการเพียงแค่หลับ และที่สุดนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์ก็ได้ยก แม่พระ ปลุกแม่พระ แล้วก็ยกแม่พระ ทั้งร่างกาย และวิญญาณเข้าสู่สวรรค์ตลอดนิรันดร การเสด็จเข้าสู่สวรรค์ตลอดนิรันดรของแม่พระ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Assumption ที่เอามาตั้งชื่อโรงเรียนอัสสัมชัญนั่นแหละ เพราะนั้นเวลาที่เราพูดว่าโรงเรียนอัสสัมชัญ หรือว่าตรงไหนก็แล้วแต่ที่เรียกว่าอัสสัมชัญนั้น ความหมายก็คือ เหตุการณ์ที่แม่พระ ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ถามว่าทำไมแม่พระจึงได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ประการแรก แม่พระ เกิดมาไม่มีบาป หรือที่เราเรียกเป็นภาษาเพราะว่า ปฏิสนธินิรมน ปฏิสนธิก็คือเกิดนิรมนก็คือไม่มีบาป เพราะนั้นแม่พระนั้น เป็นผู้ที่เกิดมาไม่มีบาป เพราะว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ได้เตรียมร่างกายของแม่พระเอาไว้ให้สะอาดบริสุทธิ์ เพื่อที่จะเป็นที่ รองรับการเสด็จมาบังเกิด ของ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่ ประการที่สอง แม่พระ ไม่เคยทำบาปเลยตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นเมื่อแม่พระเกิดมาไม่มีบาปไม่มีเชื้อของบาป ไม่มีเชื้อของบาปที่จะ มีอิทธิพลต่อชีวิตของแม่พระ เพราะนั้นแม่พระจึงเป็นผู้ที่ ไม่ได้ทำบาปเลยตลอดชีวิต นอกจากปฏิสนธินิรมนแล้ว จริยวัตรของแม่พระนั้นก็งดงาม คือไม่ทำบาปเลยตลอดชีวิต ประการที่สามก็คือ แม่พระเป็น พระมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นบุญกุศลนี้แม่พระจึงได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ และประการที่สี่ก็คือว่าเมื่อแม่พระ เป็นพระมารดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้า ไถ่บาปมนุษย์ เพราะนั้นแม่พระจึงเป็นผู้ที่มีส่วนร่วม ในการไถ่บาปมนุษย์ด้วยเพราะว่าแม่พระเป็นผู้ที่ให้ยอม ให้พระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้ไถ่มาบังเกิดในครรภ์ของพระนาง เมื่อผู้ที่มาบังเกิดในครรภ์ของพระนางที่ชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ไถ่และไถ่บาปมนุษย์ แม่พระจึงเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมกับพระเยซูคริสต์เจ้าในแผนการของพระเป็นเจ้าในการไถ่บาปมนุษย์ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผล4ประการที่ว่าทำไมแม่พระ จึงได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณ ตอนนี้เรามาดูว่าการที่แม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเนี่ย ให้ข้อคิดอะไรกับเรา ข้อคิดประการแรกก็คือว่า พระเป็นเจ้าพระองค์ให้เกียรติ และพระองค์พอพระทัย คนที่มีความสุภาพอ่อนน้อม ประการแรกเลยนะพี่น้อง พระเป็นเจ้าพอพระทัย และพระองค์ทรงยกย่องคนที่มีความสุภาพอ่อนน้อม เราจะเห็นว่าในบทที่แม่พระ ได้กล่าวหรือว่าบทที่เขาใช้เป็นภาษา ทางศาสนาว่าบทมักนิฟิกัส ที่แม่พระบอกว่า พระองค์ทรงโปรดปรานผู้ที่ต่ำต้อย เพราะนั้นแม่พระเป็นผู้ที่ต่ำต้อย เป็นผู้ที่สุภาพ เพราะนั้นพระเป็นเจ้าพระองค์จึงยกย่องคนที่มีความสุภาพ เหมือนที่เราจะพูดเสมอ ว่า รวงข้าว ที่ มีเม็ดสมบูรณ์ ย่อม โน้มตัวต่ำลงเพราะนั้นคนที่มีความดี ย่อมมี ความเต็มในตัวเองก็จะเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ส่วนคนที่บางทีไม่ค่อยมีความดีอะไรหรอกนะก็จะทำเป็นจองหองพองขน ซึ่งประมาณนี้พระเป็นเจ้าพระองค์ก็จะไม่โปรดปราน ประการที่สองพระเป็นเจ้าพระองค์ให้เกียรติสตรี นะมีสตรีในวัดนี้หลายคนนะที่นั่งอยู่ตรงนี้พระเป็นเจ้าให้เกียรติสตรี จริงๆพระเป็นเจ้าพระองค์สามารถที่จะส่งพระเยซูคริสต์เจ้าเหาะมาจากสวรรค์ แล้วก็ มาเป็นตัวตน แล้วก็ไถ่บาปมนุษย์ก็ทำได้นะ แต่พระเป็นเจ้าพระองค์กลับเลือกที่จะให้พระเยซูคริสต์เจ้า มาบังเกิดในครรภ์ของสตรีผู้หนึ่งที่ชื่อมารี แสดงว่าพระเป็นเจ้าพระองค์ให้เกียรติสตรี พระเป็นเจ้าพระองค์ยกย่องสตรี พระองค์ ปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของสตรีเพราะว่าสตรีในสมัยนั้นก็ ถูก ถือว่าเป็นประชาชนชั้นสอง สังคมยิวเป็นสังคมที่ผู้ชายเป็นใหญ่ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์มายกย่องสตรีโดยมาบังเกิดในครรภ์ของสตรีที่ชื่อมารี ประการต่อมาก็คือข้อคิดนะครับ ร่างกายที่ไม่ทำบาป จะไม่เน่า เราจะเห็นใช่ไหมครับในทุกศาสนาเลยนะ ผู้ทรงศีลนะ บางทีเนี่ยเวลาตายแล้วเวลาที่เขาจะย้ายป่าช้านะเขาล้างป่าช้านะไปขุดปรากฏว่าร่างกายไม่เน่านะ อีบางคนไม่มีในทุกศาสนานะ นักบุญหลายองค์นะร่างกายไม่เน่า แม่พระก็ร่างกายไม่เน่า เพราะฉะนั้นร่างกายที่ไม่เคยทำบาปร่างกายที่บริสุทธิ์ผุดผ่องพระเป็นเจ้าพระองค์ไม่อนุญาตให้เน่าเปื่อย ร่างกายของแม่พระจึงถูกปลุกนะให้กลับคืนชีพและถูกยกขึ้นสวรรค์ ประการต่อมาก็คือเมื่อแม่พระตายแล้วถูกปลุกถูกกลับคืนชีพก็แสดงว่าอะไรแสดงว่าการกลับคืนชีพนั้นมีจริง เพราะนั้นเรารอนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จมาครั้งที่สองไม่รู้เมื่อไหร่ ถ้าเราทุกคนตายแล้ว วันสุดท้ายก็คือวันสิ้นโลกเนี่ย เมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จมาพระองค์จะปลุก ทุกคนให้กลับคืนชีพ และนั่นก็จะถูกการตัดสินพิพากษา คนที่ทำดีหนีชั่ว ถูกปลุกขึ้นมาก็จะได้รับสวรรค์เป็นรางวัล คนที่หมกมุ่นอยู่กับความชั่วไม่กลับใจถูกปลุกขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็จะได้รับนรกเป็นรางวัล สุดท้ายเมื่อแม่พระเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แสดงว่าสวรรค์มีจริง เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักในวันสมโภช แม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ให้เราได้ดำเนินชีวิต ตามแบบอย่างของแม่พระ เพื่อว่าเราจะได้รับเกียรติ ยกขึ้นสวรรค์ทั้งกายและวิญญาณเหมือนกับแม่ของเราขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
โอแม่ มาริอา มารดา นิรมนทิน แซ่สองทั่วแดนดิน ไม่สุดสิ้น ทินลาฟ้าไกล